สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ วันนี้ป้าแพรสิมาเบิ่งอันเพิ่นตำโฮะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้นะ อันนี้เพิ่นเอามาจากฝ้ายด้าย ด้าย ด้ายคอเสื้อค่ะนี่นะคะพี่น้อง ผ้า ผ้าคอเสื้อที่เพิ่นมี มีตำหนิเนาะ มีตำหนิแล้วก็ได้ผู้เอามาขายจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นก็ซื้อเอามา เพิ่นว่าได้ตำเอ็ดเพแต่เอ็ด เอ็ดผ้าค่ะ ผ้าผู้ไทยน่ะฮ้องผ้าย้อยค่ะพี่น้อง คือผ้า ผ้านวมนะคะพี่น้อง ถ้าเอ็ดผ้านวมค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เพิ่นก็ก่อเฮาอันนี้นะ อันนี้นะเรียก เรียกว่า เรียกว่าอักค่ะพี่น้องนี่นะ เพิ่นก็ เพิ่นก็มาปั้นที่เป็นเส้นด้ายนี่แหละค่ะ ปั้น ปั้นเฮาอักนี่แหละค่ะพี่น้องนี่นะ เวลาปั้นเพิ่นก็เอ็ดซะนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ ประเภทเพิ่นปั้นเบิ่งเดียวเด้อ เบิ่งค่ะนี่นะ ปั้นเฮาซะนี่ก็จนว่าพอค่ะพี่น้อง พอแล้วก็เพิ่นก็นำมาปั้นลอดค่ะบัดนี้นะ นี่นะหลานค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ
ปั้นหลอดจ้า
หลานพระเพจ้ะพี่น้องนี่นะ ข้างบ้านพระเพนี่แหละค่ะ นี่วิธีปั้นลอดเพิ่นก็เอ็ดอันนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ อันนี้นะลอด ลอดสีดำเนาะ จะ
จ้า
จะที่เฮาอันปั้นเสื้ออาร์คไว้นี่ นี่เพิ่นก็มา อาร์คแล้วก็เพิ่นก็มานี่แหละค่ะพี่น้องนี่ ตังแน่หมดพอดี
หมด
หมดพอดีค่ะพี่น้อง หมด หมดไฟพอดีค่ะ นี่ อัน อันนี้ก็เพิ่นก็เรียกว่าหลาค่ะพี่น้องนี่นะพี่น้อง อันนี้หลาค่ะ หลาที่เพิ่นใช้สำหรับปั้นค่ะนี่นะพี่น้อง หลาเพิ่นก็เอาลอด ได้ลอด ได้ลอดเป่าบ่ มี มีได้เนาะ
หมดละหมดละ
อันนี้นะคือเอา เอาไม้เกนโปค่ะพี่น้อง ไม้เกนโปหรือไม้อันอื่นก็ได้ที่มันมีรูค่ะพี่น้องนี่นะ แล้วก็มาปั้น อันนี้ก็เรียกว่าหลา อันนี้ก็เรียก เรียกว่าเหล็กในพี่น้องนี่นะ แล้วเพิ่นก็เอาตัวนี้มา มาเสียบใส่นี่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ปั้น เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งกี่นำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ที่เพิ่นปั้นไว้แล้วค่ะพี่น้องนี่นะ สิมีสีเหลือง สีขาวค่ะพี่น้อง แล้วแต่ว่าได้ฝ้ายโคเซอร์เฮาได้สีเพนเลยแน่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะเพิ่นมาปั้น ปั้นเป็นหลอดเรียบร้อยพร้อมที่ละแย่ซึกกะ กะ กะสวยเนาะ อืม นี่เพิ่นก็มาตำค่ะนี่นะ ผู้ ผู้ไทยนะฮ้องตำค่ะนี่นะ ตำ ตำหรือว่าการทอแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดเป็น ลาย ลายสก๊อต หรือผู้ไทยนะฮ้องลายตะม่องค่ะพี่น้อง ลายตะม่องเป็นอะไรบ่ค่ะ ใช้ลายสีนี่ค่ะมา มาตำ และ แล้วแต่ว่าเราละได้ได้สี สีเพิ่นเลยค่ะพี่น้อง หรือบางเทื่อก็เรา เรามักสีเลอเราก็เอาสีนั้นมาตำค่ะพี่น้อง การตำการย้อย การย้อยก็ แล้วแต่ว่าเราละเอ็ดออกลายแบบเลอค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็มาตำอันนี้เรียกก็เรียกว่าไส้ฮู้ค่ะนี่นะพี่น้อง ไส้ฮู้ อันนี้นะโต๊ะโต้ กระสวยที่เพิ่น ใช้โทหรือว่าใช้ตำก็เป็นกระสวย กระสวยเพิ่นเลยว่าเขาฮ้องนะ
ส่งสองโถง
กะฮะ
ส่งโถง
อ๋อกะกระสวยสองท้องค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นต้องเซอร์ได้ทีละสอง สองหลอดเนาะ แล้วเพิ่นก็มาตำในนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ย้อยผ้าผู้ผู้ไทยน่ะฮ้องย้อยผ้าค่ะพี่น้องเนี่ยเอ็ดเอ็ดผ้าย้อยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีบางทีก็ตำเป็น ใช้โทหรือว่าใช้ตำเป็นสีล้วนค่ะพี่น้องอันนี้เรียกว่าผ้าย้อย ทำเป็นตาลายสก๊อตแล้วแต่ว่าเราละมักสีสีผิเหลือเราก็ใช้สีนั้นมาตำค่ะพี่น้องแล้วแต่เราละออกแบบแบบเลอค่ะนี่นะ ออกได้หลายแบบหลายอย่างค่ะ เพิ่นก็สิตำของเพิ่นไปเรื่อยๆจนเต็มพู้นล่ะค่ะพี่น้องนี่ซุนเพิ่นเพิ่นยื้อมีถึงหรือว่าสุดแขนเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิมาม้วนเข้าค่ะบัดนี้นะ ม้วนเข้าทีนี้ล่ะค่ะ อันนี้นะเลขไม้ไม้คำพันเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
ไม้คำพันค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ตำของเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ไอ้ตัวนี้เพิ่นเซอร์ให้มันตึงจ้ะพี่น้องนั่นนะ ไม่ให้มันไม่ให้มันหย่อนให้มันตึงทั้งสองเล่มหรือว่าเต็ม โถหน้าผ้าเฮาละค่ะพี่น้องนี่นะ อันนี้ก็เรียกว่าฟืม ที่ไซส์อันนี้ก็เรียกว่าฟืมค่ะพี่น้องที่ที่เพิ่นกระทบนะ เนี่ยตัวนี้เรียกว่าฟืมเนาะ ใส่ใส่ใส่ฟืมเพนเลยเนาะเอ็ดนี่นะ
ปื้มสิบ
ใส่ฟืมสิบสิบสาม
จ้ะ สิบไปสองมานับ
อ๋อสิบปลายสองมานับ มะนับนี่คือคือเผลอเว้าฟังเปล่าเพิ่นฟังได้อยู่มะนับน่ะคือเผลอ
มานับก็คือลบนี้ล่ะค่ะ
อ๋อลบหนึ่งนะคือมานับหนึ่งเพิ่นว่า นี่ล่ะโอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเป็นหลายอย่างค่ะนี่นะ มีฝ้ายมีเผลอเพิ่นก็เป็นหมดค่ะพี่น้องเพิ่นก็ตำอย่างนี้ล่ะค่ะหมดมือ
สี่เซน สี่เซนเป็นมานับสิบมานับก็เป็นลบหนึ่ง
อัน นี่สิบมานับก็เป็นลบหนึ่งเพิ่นว่า อันที่เพิ่นตำแล้วก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวประเภทนะพาไปเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นนาได้ลูกค้ามาจองหลายหลายค่ะตอนนี้แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่นมีหายค่ะนี่นะ เพิ่นมีขายค่ะเพิ่นเอาไว้ใช้เองแต่เพิ่นมาตำเอามาแล้วพาเสียดายเพิ่นว่า นี่ล่ะพี่น้องเอ็ดกว่าละได้ค่ะนี่ล่ะพี่น้อง ตำกว่า มาย่อยมาคั่นพอแห้งนี่นะจ๊ะ อันนี้เพิ่นย่านลืมเพิ่นก็สิมีไม้วัดค่ะนี่นะพี่น้องนี่นะ เพิ่นก็สิมีไม้วัดวัดวัดเอาค่ะนี่นะ วิธีตำฮูกตำฮูกผู้ไทยหรือว่าทอผ้าเนาะ เดี๋ยวป้าเพพาไปเบิ่งที่เพิ่นทอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ ยามเพิ่นสุดหมดหลอดแล้วก็เพิ่นก็สิมัดมามัดจ้ะ มัดแล้วก็ต่อ ต่อเฮาจ้ะบัดนี้นะเพื่อเป็นการประหยัดเส้นด้ายค่ะพี่น้อง โอ้ได้ฮอดไก่ ขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเสียงรบกวนก็ดี นี่นี่ที่เพิ่นโทรเรียบร้อยแล้วใส่ใส่ที่แล้วจ้ะพี่นะพี่น้องนี่นะเห็นแต่ผู้มาถามซื้อค่ะนี่นะแต่เพิ่นเพิ่นมีขายจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไว้ใส่เอง นี่เพิ่นจะทอผ้าเอ็ดเอ็ดเป็นผ้าห่มผ้านวมค่ะพี่น้อง ผ้านวมแบบผู้ไทยค่ะ ค่ะ สีไปเอ็ดออกมาแล้วก็งามงามเลยค่ะพี่น้องนี่นะ มาบ้านผู้ไทยนะต้องได้ห่มผ้านวมค่ะพี่น้องเนี่ย ยามหนาวห่มอุ่นอุ่นเลยค่ะพี่น้องนี่นะ หรือว่าใครจะทำเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็นเพลได้หมดค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาละเอ็ดเพลค่ะ แต่ส่วนมากเห็นแบบนี้นะเพิ่นจะทำเป็นผ้านวมค่ะ เอามาเย็บ มาเย็บติดเดียวมาเย็บติดเดียวแล้วก็ซื้อโนบมาซื้อค่ะแบบนี้นะ ซื้อนวมมาใส่ค่ะถ้าเพิ่นมี มีฝ้ายเพิ่นก็สิดีดฝ้ายซื้อเนาะ ดีดฝ้ายซื้อค่ะนี่นะดีดฝ้ายทำเป็นนวมแห้งอุ่นค่ะพี่น้องนี่นะ อันนี้เพิ่นที่เพิ่นเย็บเป็นธงแล้วก็ได้ค่ะนี่นะ เป็นตั้มธงนี่เพิ่นก็สิใช้สิใช้ สิใช้กี่ ฮะ
ฟืมห้า
ใช้ฟืมห้าค่ะพี่น้องนี่เป็นกี่เป็นอันนี้น้อยๆจ้ะพี่น้องเป็นไส้น้อยๆป้าบ้านนาทายให้เบิ่งจ้ะสูงเนาะพอดีมีได้ทายเพิ่นมาเดี๋ยว เดี๋ยวใส่หน้าจังทายเพิ่นว่าซะนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้น่ะหายน้อยเท่าเลยหายน้อยละร้อยบ่
จ้าโดนร้อย
ค่ะอันนี้น่ะใบละร้อยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เอ็ดของเพิ่นเองค่ะ หลังจากที่ปิดหน้ายางเพิ่นก็สิมาทอผ้าจ้ะนี่นะยามว่างยามอันนี้ค่ะ นี่ล่ะคนผู้ไทยนะ งานทอผ้างาน handmade ค่ะพี่น้อง พี่น้องนี่นะ จากได้ที่ว่าที่ที่ว่าที่ว่าเพิ่นมีได้ใช้แล้วเพิ่นก็มา มามาเป๋เท่ากับว่าเป๋รูปแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็มาทำเป็น เครื่องใช้สอยที่ครัวเรือนเขาได้จ้ะแบบนี้นะ เนี่ยจากปกติก็จะเป็นเส้นเส้นได้อย่างนี้ค่ะพี่น้อง บ้านนี้นะเพิ่นเพิ่นปลดลงแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวนะบ้านนี้เพิ่นน่ะสิห้ำเฮาห้ำแบบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำประแพเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งวิธีเพิ่นห้ำหรือว่าเพิ่นม้วนเขาค่ะพี่น้องหลังจากที่ว่าเพิ่นตำจนจะสุดแขนแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ มันก็ม้วนม้วนเขานี่แหละพี่น้องต้องตึมทั้งสองต้องดึงทั้งสองริมเนาะเพื่อว่ามีเพื่อมันสูงมันต่ำค่ะพี่น้องเพื่อให้ได้ระดับเดียวกันค่ะ เวลาเราตำเราก็ต้องใช้น้ำหนักมือทั้งสองข้างให้เสมอกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นน้ำหนักลงข้างนึงข้างเลอเพิ่นก็สิเอ็ดให้เบี้ยวเนาะ
เหรอ
ริมทั้งสองข้างก็จะไม่ไม่เสมอกันมันก็สิเอ็ดให้มีงามค่ะพี่น้อง ต้องค่อยๆกระทบ
เห็นบอกเขาเอง
เพิ่นเอ็ดย่อนไว้มื้อนี้เพิ่นก็สิมาจะไล่ค่ะพี่น้องนี่ แยกทั้งสองแยกแยกที่เป็นเป็นอันนี้เนาะ อ๋อเพิ่นสิมีอันนี้ของเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นเอ็ดไม้ไว้ค่ะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าสิคือมันเสมอเดียวแล้วว่ะ
อืม
นี่เสมอเดียวค่ะพี่น้อง ข้างบนข้างล่างให้เสมอกันค่ะ
เฮ็ดให้ไปเลย
บางที่เพิ่นมักสีล้วนเพิ่นก็จะทอเป็นสีล้วนสีขาวล้วนสีดำหรือว่าเป็นผ้าข้ามได้หมดค่ะพี่น้องนี่น่ะ กลับด้าน เพิ่นก็จะทอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจนว่าเต็มจนว่าเต็มก็เรียกว่าเต็มปีนค่ะพี่น้องจนสุดแขนเพิ่นคือบางหันล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะม้วนเฮาคือเก่าค่ะพี่น้องเอ็ดนี้ไปเรื่อยๆจนว่าจนว่าสุดไส้พุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ไอ้ที่เป็นผืนยาวๆเนี่ยเพิ่นเรียกว่าไส้ค่ะพี่น้องนี่นะ เรียกว่าสุดไส้พุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ที่ที่ดึงออกจากไฟคอคอซื้อค่ะพี่น้องดึงออกจากเป็นที่เป็น ที่เป็นสินผ้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ที่เป็นสินผ้าเพิ่นก็สิมาก่อมาก่อเสื้ออาร์คค่ะบัดนี้น่ะ ก่อเสื้ออาร์คแล้วก็ พันขึ้นมาจ้ะบัดนี้นะพี่น้องนี่นะ หมุนขึ้นมาแล้วก็มาปั้นเสื้อ ปั้นเสื้อลอดค่ะพี่น้องบัดนี้นะ ปั้นเสื้อลอดค่ะนี่นะ อันนี้คือวิธีปั้นลอดค่ะพี่น้องนี่นะ ปั้นเอ็ดใหญ่ก็ไม่ได้ค่ะพี่น้องเอ็ดเอ็ดพอดีส่ำนี้แหละค่ะ ถ้าใหญ่หลายเกินเพิ่นก็สิ สิก่ออ้อก้อนค่ะพี่น้องสิ มีงามถ้าใหญ่เกินก็ดี สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาพอดีงาม จะที่เพิ่นทอซิว่าเราทอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะบัดนี้นะ อันนี้นะป้าเอาตัวอย่างของป้าป้าผ้ามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องผ้าผ้านวม ผ้านวมป้ามาให้ดูค่ะนี่นะ แต่ป้าไม่ได้อินเป็นผู้เอ็ดหรอกค่ะคือพี่สาวป้าเป็นคนเอ็ดค่ะ ปกตินะป้าสิส่งเงินเพื่อเพิ่นเอ็ดค่ะตอนเพิ่นยังมีชีวิตเนี่ยจ้าตอนนี้นะเพิ่นมีอยู่แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะเพิ่นกะ อันนี้ผ้าสองสองชิ้นกับมามาโต้เดียวค่ะพี่น้องทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเท่ากับว่าผ้าผืนน่ะได้ได้ สี่ชิ้นก็ตัด ก็มาเย็บมาเย็บติดเดียวก็เป็นผ้าหนึ่งผืนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สีก็แล้วแต่เฮาละใช้สีไปเลยแล้วแต่เฮาละ เป็นเป็นลายสก๊อตแบบเลอค่ะพี่น้อง หรือว่าผู้ไทยฮ้องลายตะม่องเนาะพี่น้องแล้วแล้วแต่เฮาละออกแบบแบบเลอค่ะพี่น้องเพิ่นจะออกแบบแบบเลอก็ได้หมดจ้ะ สีก็เหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าเราจะชอบสีอะไรเราจะทำแบบไหนลายสก๊อตใหญ่ลายสก๊อตเล็ก ก็คิดเอาเองค่ะพี่น้องนี่นะเรียกว่าผ้าโนมค่ะนี่นะ ผ้านวมค่ะ ยามหนาวนี่ห่มนี่สิอุ่นค่ะพี่น้องนี่นะเป็นเป็นผ้าฝ้ายผ้าเจ๊กค่ะพี่น้อง ผ้าเจ๊กก็หมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นก่อได้มาจากโรงงานค่ะพี่น้องถ้าผ้าฝ้ายคือ ที่มาจากดอกฝ้ายที่ที่ว่าเพิ่นปลูกฝ้ายแล้วก็เพิ่นนำมา มาเข็นเองมาผลิตเองแล้วก็ทอเป็นผ้าผ้านวมเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนี่นะ นี่แหละนะป้าก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องนี่นะ ที่ทอผ้าของคนผู้ไทยค่ะพี่น้อง มาผู้ไทยเนี่ยต้องมาบ้านผู้ไทยเนี่ยต้องได้ห่มผ้านวมค่ะพี่น้องเนี่ยนะ ได้ประมาณนี้ละค่ะ อ่าแต่เพิ่มมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อประเพนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ วิธีของคนผู้ไทยค่ะพี่น้องนี่นะ นี่ละค่ะเอาจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ